สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้มี FC ของเราถามเข้ามาว่า เวลาไฟหน้ามันสูงเกินไป หรือไฟหน้ามันต่ำเกินไปของ msx อันนี้ msx นะ จะมีวิธีการตั้งอย่างไรนะครับ ทุกท่านนะ ก็ พูดถึงการปรับตั้งไฟหน้ารถนะครับส่วนมากนะมันก็จะอยู่ด้านใต้ตรงนี้นะเพื่อนๆจะเห็นน็อตเบอร์8ตรงเนี้ยด้านใต้เห็นไหม เนี่ยตรงที่อยู่กลางจอ นะก็คือน็อตตัวนี้เป็นน็อตสำหรับทำการปรับตั้งไฟหน้า คลายน็อตเบอร์8ตรงนี้ออกนะคลายน็อตเบอร์8ตรงนี้ นะอย่างที่ทุกท่านได้เห็นคลายออกปั๊บแล้วก็โยกขึ้นโยกลงตามร่องที่เขาสไลด์ไว้นะอันนี้ก็จะได้สูงจะได้ต่ำตามที่เราต้องการแล้วนะอันนี้ก็ เป็นพื้นฐานง่ายๆนะก่อนอื่นเลยไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นไหนให้ส่องดูตรงนี้ก่อนนะถ้ามันไม่มีค่อยมาว่ากันว่ามันต้องถอดโคมไฟหน้าออกมาทำการตั้งนะครับ ทุกท่านนะมันจะมีน็อตตั้งหลายแบบนะครับ ทุกท่านนะ